สวัสดีครับทุกคน ผมมีอุปกรณ์เสริม ในการลับมีดนะครับ เอ่ออะไรบ้างมันคือแบบนี้นะ เป็นตัวปรับหินลับมีดนะครับ คือช่วงนี้ผมกำลัง ฝึกการลับมีดโดยใช้หินหินลับมีดแบบทั่วไปอะเนาะนะครับ ผมก็ซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะซื้อมาเพิ่มก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆชมดูนะครับผมตัวแรกเนี่ยเป็นแท่นรอง แท่นรอง หินลับมีดก่อนนะ ยี่ห้อ naniwa ป่ะอ่านว่า naniwa หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ว่าผลิตที่ไหนเนาะบอกไม่ made in ที่ไหน อ่ะโอเค made in made in China นะครับ ดีไซน์ที่ญี่ปุ่นแต่ผลิตที่จีนนะครับก็แพงแพงหน่อย ของหลักร้อยก็มีแต่นี่มันมันหลายร้อยไงน่าจะเกือบพันมั้งครับเนาะ แต่ว่าของที่แบบสองสามร้อยก็มีนะแต่ผมไม่รู้ว่าวัสดุเป็นแบบไหนผมก็เลยลองเฮ้ยเรากำลังอินนะเนาะเราก็เลยลองซื้อ ของที่เราคิดว่าน่าจะ น่าจะ ต้องใช้ บ่อยๆนะครับกับอีกสองตัวนะครับตัวนี้ก็คือตัวปรับหินลับมีด อ่านี่นะคือยี่ห้อของมันนะ ก็ เบอร์น่าจะบอกมีบอกเบอร์นะเนี่ยลักษณะประมาณนี้นี่เป็นหินนะครับและส่วนตัวนี้เป็นคืออุปกรณ์ที่สำหรับปรับหินลับมีดน่าจะเบอร์ร้อยมั้ง เหมาะกับอันนี้แต่อันนี้เป็น made in Japan นะครับผม ตัวละเก้าร้อยกว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับจริงๆผมทดสอบไปคร่าวๆแล้วล่ะนิดๆหน่อยๆนะเอ่อ แต่เอามาทำคลิปให้ดูดีกว่านะครับผม สั่งมาจากใน Shopee เหมือนกันนะครับผมทั้งหมดนี้คือสั่งมาจาก Shopee หมดเลยนะครับไม่ได้สั่งผ่านร้าน ตัวแทนหรือร้านอะไรเลยนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอันนี้ผมถาม ผมเรียกเขาว่าเป็นอาจารย์นะนะที่สอนผมลับมีดนะครับแกก็บอกว่าซื้อแผ่นอันนี้มันเป็นสองสองชิ้นนะทุกคนนะเป็นแผ่นสแตนเลสหรือเปล่า ลอง มันมีน้ำหนักดีนะที่แรกแกบอกว่าให้ไปหาอย่างอื่นหาไม้หรือหาพลาสติกอะไรก็ได้แต่ผมก็เออไหนๆก็ซื้อมันมาเลยแล้วกันทีเดียวนะครับเพราะ มันตัดมาให้พอดีกับตัวแผ่นของ แผ่นของเอ่อเนี่ยอะไรนะ กากเพชรนะครับ เพื่อที่จะมาปรับหินลับมีดเอามาลับมีดก็ได้ตัวเนี้ยนะประโยชน์นะลับมีดก็ได้ปรับหินลับมีดก็ได้นะครับผมแต่ว่า คนที่สอนผมลับมีดอะแต่ไม่ได้สอนเขาเรียกว่าสอนแบบออนไลน์นะแกจะถ่ายวิดีโอแล้วแกก็จะส่งมาให้ผมดูนะว่าให้ลับแบบไหนนะ ก็แกบอกว่าให้ใช้ตัวนี้นะครับแต่ผมอะ ลองสั่งตัวนี้มาลองเปรียบเทียบใช้งานเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะครับ จะได้ไปซื้อแล้วก็เลือกเอาเองอ่ะมาเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ แต่ว่ามันก็มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะมี ว่าเป็นหินหยาบหินละเอียดด้วยนะผมจะลองที่มันละเอียดพอๆกันดีกว่าจะได้ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะสองก้อนนี้นะแต่ว่าก้อนนี้มันจะถูกกินเว้าไปเยอะกว่าเห็นไหมผมลับมีดไม่เป็นไม่เก่งกดอยู่แค่ตรงนี้มันไม่เป็นทั้งหน้านะครับตัวนี้เว้านิดนึงตรงนี้นะครับ อ่ะผมจะใช้ทั้งสองอันนี้แหละนี่ผมแช่น้ำไปแล้วนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าด้วยที่ว่าต้องแช่น้ำหรือเปล่า แต่ก็แช่น้ำไป ปึ๊บ ผมจะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับที่เป็นตัวนี้นะ จริงๆถ้าใช้ตัวนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่แท่นก็ได้มั้งหรือว่าจะใส่ขูดแบบนี้ลองดูแล้วกันนะครับ เออ ครั้งแรกเลยนะโอ้เยอะเยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกันตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อืมนี่นะ นะครับ เห็นป่ะเนี่ยนะทุกคนนะเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยนะครับมันเว้าลงไปเยอะเลย นะช่วงนี้อีกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะถูไปเรื่อยๆนะ แบบนี้นะ ว่ามันจะได้ไหมนะครับอันนี้คือมันถูกอะทั้งแผ่นแล้วก็ทั้ง ไอตัวแท่นรองเนี่ยนะครับมันไม่กี่บาทเองนะรวมๆกัน แต่ผมอาจจะต้องซื้อเบอร์ให้มันหยาบกว่านี้เพื่อเอามาเพื่อเอามาขัดอันนี้มันน่าจะเหมาะกับขัดหินละเอียดนะครับ ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ เดี๋ยวแกดูเดี๋ยวแกก็โทรมาบอกผมเดี๋ยวแกก็ข้อความมาบอกเองแหละว่าผมทำผิดทำถูกนะ ต้องลองล้างต้องล้างทำความสะอาดมั่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่หินก็ออกเยอะนะครับ ไอ้ตัวนี้มันอาจจะละเอียดไป ตรงนี้ยังเว้าอยู่ รู้นะครับผม ตรงนี้ยังเว้าอยู่เยอะเลย โอ้ย เว้าอยู่เยอะนะครับน่าจะต้องใช้อันนี้ขูดก่อนถ้าละมั้งเพราะนี่มัน โหดกว่า ผมรู้แล้ว อ๋อดูสีเอาก็รู้ อ่ะเนี่ยครับการกิน มันกินแต่ช่วงนี้นะครับแต่ตรงนี้มันยังไม่กินลงไปนะเพราะว่า มันลึกต่ำกว่ากันเยอะมากผมอาจจะซื้อซื้อตัวเพชรตัวเนี้ย มาละเอียดเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวขอลองใช้ตัวนี้นะ โอ้ถ้าจะนานเลยเนี่ยทุกคน เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วเริ่มมากินตรงนี้แล้ว อ่ะ ทำให้ดูนะครับนานๆเลยนะมันอาจจะนานหน่อยนะจะได้รู้ว่าของที่เรา จะซื้อเนี่ย มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ โอเคไหมดีไหมหรือจะใช้อย่างอื่นคือผมก็ซื้อตามที่ของเขามีขายเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรบ้างไงในโลกนี้อ่ะผมก็ซื้อตามที่ <laughs> คนที่เขาใช้งานอยู่ประจำเขาแนะนำนะครับ โอ้โหเหนื่อย เดี๋ยวล้างก่อน มันก็ดีนะทุกคนนะมันเป็นการทำความสะอาดหน้าหินด้วยนะ นี่เห็นไหม เริ่มกินมาถึงตรงนี้แล้วเหลือแค่ตรงนี้นะครับที่ผมรับแล้วแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ เราไม่เป็นนะเนาะ จริงๆมันต้อง รับไปแล้วก็ปรับหินไปนะครับเวลามัน มีความเป็นคลื่นเนี่ยนะเท่าที่ผมไปดูดูคนญี่ปุ่น ที่เขารับโชว์นะครับ เขารับไปได้สักหน่อยหนึ่งปุ๊บเขาเอาตัวเนี้ยมาขูดนะครับเพื่อให้ระนาบมีดเนี่ยจะได้ไม่เสียหาย โอ้เหนื่อยเลย เหนื่อยจริงๆกี่นาทีเจ็ดนาทีอ่ะไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคได้แล้ว เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ก็เริ่มเสมอกับตรงนี้แล้วเหลือแค่ตรงนี้โอ้โหตรงนี้เยอะเยอะเลย เรา เราไม่เป็นนะเนาะ จริงๆหินเนี่ยมันจะมีแบบเบอร์หยาบ ผมน่าอาจจะต้องซื้อเบอร์หยาบมาอีกเบอร์หนึ่งมั้งเนี่ย เพื่อเอามาใช้ก่อน เอามาขูดแบบเนี้ย <laughs> ไอ้ตรงที่มันกินลึกๆนะครับ เหนื่อยเหมือนกันแฮะ นึกว่าจะไม่เหนื่อย ใช้มันสองอย่างเลยดิ จริงๆอาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องล็อกก็ได้ผมว่านะเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นยางอยู่แล้วน่าจะอยู่ ถูแบบนี้เลย มันโดนอะไร กดแรงไป โอเคได้แล้วนะ เหลือตรงนี้ไปเรื่อยๆโอ้โหเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันกินเยอะมากเลยอะคือผมแบบรับแบบ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยใช้คำว่าเหนื่อย คือเราไม่เป็นนะทุกคนเราไม่เป็นนะตรงนี้เดี๋ยวผมขอปรับฝั่งนี้มั่งแล้วนะครับ มันน่าจะเห็นผลได้ไวกว่าคือมันได้เห็นไหมจากเมื่อกี้ที่มันแบบ ตรงเนี้ยเยอะๆนะครับมันก็ลงไปเรื่อยๆแต่ตรงเนี้ยโอ้โหผมต้องใช้เวลาเยอะมาก ดูแล้วนะครับเพราะว่าเป็นมิลน่ะทุกคน ผมขอลองฝั่งนี้ดินะครับว่ามันจะเห็นไหม จริงๆไม่ต้องขีดไม่ต้องขีดก็ได้ไม่ต้องขีดอ่าดินสอก็ได้มันจะเห็นหินใหม่ กับหินเก่านะครับ อ่ะ เออนี่ก็จะเห็นเหมือนกันนะ ตรงนี้อีกแล้ว โอ้ผมนี่ เดี๋ยวตอนนี้ก่อน คือที่บ่นตัวเองเพราะว่า เราตอนนั้นเราไม่มีความรู้ไงแล้วก็เออรับก็สักแต่ว่ารับไปพอรับไปปุ๊บแล้วมันกินหิน ไม่เท่ากันนะครับพอตอนหลังๆนี่เริ่มเฮ้ยมันไม่โอเคนะแบบนี้ มันกินคมมันทำให้คมไม่เท่ากัน ก็เลยมาอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เนี่ยนะครับเป็นทั้งนั้นเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาอันนี้ อันนี้มันน่าจะเหมาะกับแบบหินละเอียดมากกว่านะสำหรับเจ้าตัว เพชรนะครับ สิบเอ็ดไปเรื่อยๆเลยนะ ให้ดูนะครับแล้วก็ไปชั่งใจกันเอาเองนะว่าถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อแบบไหนอันนี้เราเน้นที่เรื่องของสองตัวนี้นะครับตัวปรับหน้าหินนะครับผม ได้ไหมอ่าได้นี่เห็นไหม เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจะเท่ากันแล้วนะครับถ้าดูนะยังเหลือตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงตรงนี้อีกนิดนึงนะครับผม อันนี้ไวหน่อยเพราะว่า <laughs> มันกินไม่ลึกไง สำหรับหินละเอียดละเอียด แพงแพงแพงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่หินละเอียดละเอียดแล้วกันนะครับ เจ้าตัวเพชรเนี่ยก็เหมาะนะ อืม ได้แล้ว เห็นไหมครับนี่ สวยเลยหน้าสวยเลยนะ เรียบเลยนะ จับนี่เรียบเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เท่าไหร่ หกพัน เมื่อกี้ฝั่งนี้หมื่นหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวหกพันผมจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับผม มันไม่เท่าหรอกตัวเนี้ย มันเป็นรอยรับลงไป ผมรู้เลยนะ เดี๋ยวผมขูดเพื่อนๆก็จะเห็น อืม เนี่ยนะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวมันจะปรับไปเรื่อยๆเนาะ ลองดูดิ ว่าได้ไหมนะครับ มันต้องได้แหละ เพราะอันเนี้ยมันเป็นของมันโดยเฉพาะ แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับเบอร์ของหิน มันน่าจะต้องมีขนาดเบอร์หินว่าแบบเนี้ยเหมาะกับหินเบอร์ที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อยแล้วเห็นไหม อึบขอนั่งหน่อย นี่ อ่ะ มันต้องได้ มันน่าจะเหมาะกับหินหยาบมากกว่านะไอ้เจ้าตัวเนี้ย อืม ใช่ด้วยนะครับ โอเค เหมาะกับหินหยาบมากกว่า กินรู้เลยว่ากินเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่อันนี้น่าจะเหมาะกับ ไอ้พวกหิน ไอ้นี่มันหินจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ มัน เบอร์ละเอียดละเอียด เหมาะกับไอ้ตัวเพชรมากกว่านะครับ จะว่าให้เลือกซื้อต้องใส่ต้องซื้อทั้งสองอันแล้วซะละมั้ง <laughs> หรือไม่งั้นก็ไอ้ซื้อไอ้เจ้าตัวเพชรนี่แหละ แต่ว่า อ่า เบอร์หยาบๆหน่อย นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมใส่ไว้ที่คอมเมนต์ของวิดีโอแล้วกันนะ ว่าผมซื้อมาเบอร์อะไรนะครับผม ได้นะครับ ก็คือมันกินมันเข้านี่แหละใช้ปรับหน้าหินได้ แต่เหนื่อย ผมขออนุญาตหยุดวิดีโอนะ พอดูแล้วจะนาน ผมจะปรับให้เสร็จเลย แล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่ง ผมให้ดูนะครับ เอ่อ เมื่อกี้มันนั่งไม่ถนัด แต่พอเรามานั่งให้ถนัดถนัดเนี่ย ให้มันมีแรงกดก็ได้นะ โอเค พอก่อนนะ คือผมอะใช้มันจนมันกินไปลึกๆเกินนะครับ มันเลยอาจจะทำให้ปรับแล้วเหนื่อยหน่อย อ่ะนะครับ ทุกคนก็จบเลยนะ เหนื่อยนะครับ สรุปเลยนะ สำหรับเจ้าหินเนี่ย หนึ่งพัน กับ หกพัน เนี่ยนะครับผม ฝั่ง หนึ่งพัน เนี่ยปรับง่ายกว่านะครับ ส่วนฝั่งเนี้ยจะปรับยากกว่า แต่สุดท้ายก็ ก็พอได้นะ จากเมื่อกี้ที่ตรงนี้มันบุ่มเยอะๆนะครับ คือก็ไล่ขึ้นมาได้เยอะแหละนะเดี๋ยวก็ ก็เอาไปใช้รับนี่แหละ แล้วเดี๋ยวก็รับไปปรับไปนะครับผม โอเค ก็ใช้สองตัวนี้จะบอกว่าใครดีกว่าใครที่คือเหมือนกับมันต้องใช้คู่กันเลยนะ อันนี้จะใช้แบบ ขูดหนักๆก่อนนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ปรับให้มันแบบ เนียนๆสวยๆ ส่วนหินเบอร์เนี้ยนะครับ เมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่ตอนแรกนะ มันบุ๋มแบบบุ๋มเยอะมากนะครับผม ว้าวตั้งแต่ตรงกลางนี้ไปเลยที่ผมใช้รับนะ เพราะมันใช้มานานและใช้แบบไม่รู้อะ คือใช้แบบก็รับมีดครัวมีดอะไรทั่วๆไปนะครับ ต้องปรับอีกเยอะ เพราะเนี่ยมันหายไปเป็นมิลเลยเห็นไหมเนี่ยหายไปเป็นมิลเลยนะ โค้งไปเป็นมิลเลยนะ ก็ ผมดูแล้วเดี๋ยวผมก็จะรับช่วงนี้พยายามรับช่วงนี้ให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับผมเพื่อให้มันกินลงไปตอนเรารับเนาะ นะครับ และส่วน ก็เดี๋ยวค่อยทยอยปรับไปนะครับ ฝั่งนี้ก็ปรับหน่อยเดียวก็พอได้นะครับ ยังเหลือแค่ช่วงนี้นะ ก็คือขี้เกียจเหนื่อยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรช่างมัน อันนี้ก็ให้ดูตัวนี้เฉยๆนะครับ ก็คือจบเลยนะ เหนื่อย สำหรับเจ้าตัว หินปรับ หน้าหินลับมีดนะครับ จะถ่ายหน้าปก หินปรับหน้าหินลับมีดนะครับ ทุกคน ก็ไปเลือกใช้เอานะ ว่าใครจะใช้ตัวไหนหรือสุดท้ายก็ต้องทั้งสองตัวสองแบบไม่ใช่สองตัวสองแบบนี่แหละนะครับ จริงๆหินเบอร์นี้มันจะมีเบอร์ อีกเบอร์หนึ่งผมจำเบอร์ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องซื้อทั้งสองเบอร์เลยเอามาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็จบเลยนะ สุดท้ายนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อหินปรับหน้าหินลับมีดนะครับ ก็พิจารณาดูจากคลิปที่ผมทำไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าจะซื้อก็กดซื้อตามลิงก์ตรงนี้นะครับ ที่มันวิ่งอยู่นะครับ ก็มันจะลิงก์เข้าไปใน Shopee ผลิตภัณฑ์ของที่ผมสั่งมาใช้งานนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ